นี้เราก็มาที่ให้อาหารปลากันอีกเช่นเคย
เอาแบบไหนครับ
ครั้งนี้มาโดยไม่ได้นัดหมาย เอากระทง
เอากระทงครับเขาจะเอากระทง
อ๋อเมื่อวานเขามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคแบบไหนคะ
ไปเลือกเอา
เอาแบบ เอาแบบนี้
ไหนครับ นี่เหรอครับ
ไม่ใช่
นี่เหรอ
ใช่ เอาแบบนี้ด้วย แบบธรรมดา
ธรรมดา
เนี่ย วันนี้เราเอาแบบธรรมดา
ยี่สิบบาทจ้า
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาอาหารปลาไหมคะ
ได้มาแล้ว กระทงธรรมดา
เอาอาหารปลาเพิ่มไหมครับ
อ่านปลา
เอาไหม
ไม่รู้
เอาไหมสามอย่างห้าสิบ
คิดเอาเอง
สามอย่างห้าสิบเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
มีขนมปังมีเม็ดดำ
ดูแล้วนี่
แล้วก็จะเอาไหมล่ะ
เอาขนมปังเนี้ย
จ้ะห้าสิบบาทครับ
นะพอขนมปังนี้
เอาไหม
เดี๋ยวหิ้วไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ห้าสิบครับ
โอเค ต่อไป
เอานะไปไหนล่ะ
อ๋อเอาแค่นี้เหรอ
จะเอาอะไรอีกไปที่ไปที่ไป
อาหารปลา
เดี๋ยวเอาให้พี่เสือก่อน
จะเอาอะไรเพิ่มนะคะ เอาแบบไหนคะลูก
เอาแบบ เม็ด
โอเค หยิบได้เลยค่ะ
เอ๊ะทำไมอันนี้มันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อ ของคุณยายเป็นเม็ดยาวอะลูก
เนี่ยทำไมอันนี้มันเป็นสีเหลืองอ่ะ
อ๋อ ยายแต้มไปให้มันเป็นจุดไง
มันจะได้อะไรอ่ะ
อ๋อ ได้ได้เอาไปให้ปลาไงครับ เนี่ยยายเป็นผู้ตอบรับได้ เอาสีไหนอะลูก
เอาไหน
ถามป้าป้าถามป้าป้าอนุญาตไหมเอาสีไหนครับ
เอาไหนลูก
เอาสีใสรุ้ง
โอเค ได้เลยครับเก่งนะรู้จักถามตอบด้วยห้าสิบบาทอ่ะเดี๋ยวยายพิเศษ
เท่าไหร่ครับ
พิเศษที่มาซื้อยาย
ขอบคุณมากครับ
ห้าสิบบาทจ้า
อ่ะไป
จากหน้าชั้นไหนนะคะเอาเสือไปนั่ง
ได้มาแล้วนะครับคุณผู้ชม ได้มาแล้ว แล้วก็กระทง แล้วก็ขึ้นรถกันเลย วันนี้เรามาให้ที่เดิมนะ ชุบ ขึ้นรถแล้วก็เอารถไปจอดพอรถไปจอดแล้วก็ลงลงแล้วก็ไปให้อาหารปลาปลาก็ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ โอเค เนี่ยอาหารปลาของเรา อันนี้คือกระทง กระทงที่ทำจากอาหารปลา มีอะไรข้างใน ช็อกโกแลตซีลา
โอ้โหไม่ให้พ่อนั่งเลย พ่อจะไปนั่งไหนนะ
ข้างหลัง
พ่อนั่งหลังเหรอ พ่อเดินไปก็ได้
โอ้โหเต็ม
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเดินไปเลยนั่งไปกลับไปเลย
เอาละ
มามามาอย่าทำแสดงข้างหลังก็มีที่นั่ง
ชุดนี้ ชุดนี้อาหารปลาเพียบ
โอ้ย เมื่อเช้าเอาข้าวกระสอบหนึ่งของของแม่ไปให้อาล่าก่อน เราไม่ได้เดินมาที่รถ
นี่อาหารปลา
แจ้งยอดแล้วหกพันกว่าบาทเออ
เพียบ อาหารปลาเพียบชุดนี้ มีกระทงอีกแล้วนะนี่
เวลาให้ก็บอกหน่อยสิลูกว่าอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
ติดปลาใส่
ทานข้าวที่พักกี่พันล่ะ
หนึ่งล้าน
ค่าที่พักก็จะไม่ใช่สามคืนสามพันบอก ค่ากินอีก
ค่ากินอีกหนึ่งล้าน อะไรมันจะแพงขนาดนั้น
แพงสิดูเราใช้เงินสิลูก
ไปไป
คาบละห้าร้อย
ก็
ค่อยคิด
ก็ก็พักวันละหนึ่ง พักพักหนึ่งวันหนึ่งล้าน พักสองวันสองล้าน ถ้า ถ้าพักพักพักหลายวันติดติดกัน
วันนี้คนเยอะหน่อย
พักถ้าพักห้าพันห้าล้าน รวมค่ากินข้าวอีกห้าล้านถ้าพักห้าวันแล้วก็ถ้ารวมกับค่ากินข้าวก็เป็นสิบล้าน อะไรมันจะแพงขนาดนั้น เอามาลูก มาเลย คนกำลังเยอะ อุ้ยมีคนพาน้องหมามาด้วยอ่ะ ไอ้น้องน่ารักอ่ะ อุ้ยพันธุ์อะไรอ่ะ พันธุ์อะไร
ที่สู
เดี๋ยวถาม ไอ้นี่หมาพันธุ์อะไรครับ
ชิสุครับ
ชิสุ อุ้ย เฮ้ยอย่างใกล้เลยอะน้อง
ถามมากเลย
ชอบหมา ผมชอบหมาเป็นส่วนใหญ่ครับ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไร
เอาแบบไม่เปื้อนอะลูก
ก็ช่างยกเว้นไอหมาพันธุ์ไทยอ่ะ
เอาถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
บางแก้วก็คือแบบห้อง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 
เอาโปรดถ่ายก่อน
บางแก้วก็น่าจะ
ถ่ายก่อนแล้วเรา
คือไม่ชอบยกเว้นบูก้า
อันนี้คืออุปกรณ์ของเราเลยเรา
บางแก้วไม่ชอบ ยกเว้นบูก้า <laughs> บูก้านี่คือชอบ ผมชอบบูก้ามาก
พ่อถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
นี่ละ มุมสูง ก็เป็นแบบนี้เลยหมาพันธุ์ชิสุเนาะโอ้โหทำไมทำไมทำไมมันตัวใหญ่จังนี่ โอ้หิวโหยหิวโหยคุณผู้ชม
มันดูเหมือนน้อยเนาะ
มาแล้ว ดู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 แต่ละตัวคุณผู้ชมดู เมื่อกี้เห็นตัวที่มันขึ้นมาแม่ตัวใหญ่มาก โอ้ หิวโหยอ่ะ
จัดอันไหนก่อน มานั่ง
เออเอากระทงนี่ไปลอยก่อน
หลวงพ่อเรียกปลามันมาก่อน
คือแบบ โอ้ยมากคุณผู้ชม มันหิวโหยมากเลยอ่ะ มีไอไอหางแดงโอ้โห มาถึงสงครามปลาเริ่มเลยท่านผู้ชม เอาละไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ละ เอาไปเอาไป
อ่ะนั่งเลย
กระเด็นอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ครับกล้องเราจะรอดนะครับ ดูกัน ไปเลยลูก ไปไปนู่น ไม่ต้องรอเลยแล้วครับสงครามปลามาแล้วครับ
อ่ะโปนั่งเลยค่ะ นั่งเลย
ตอนนี้สงครามปลามาแล้วครับ ตอนนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเตอแกะถุงต่อไปนะครับ ก็มา
พ่อให้ลูก
ต่อไปครับ กระทง กระทงยังไม่ถูกใครกินเลยนะครับคุณผู้ชม ไปนู่นเลย ไปนู่นเลยครับ
เรียบร้อยกระทงที่สุด
กระทงไปแล้วคุณผู้ชม กระทงแตกแล้ว
โอ้ยโป๊นโอ้ยมันทอดหมู
โอเค
อ๋อ
ปลาปลาหิวโหยครับ
โอ้ยทำดีๆหน่อย อ่ะเทปเลย
โอ้ช่วยช่วยช่วยเอาไอ้พวกนี้ไปหน่อย ไอโฟนเราจะพังไหมเนี่ยไอโฟน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บเองทำไปเถอะ ไปถ่ายไปเถอะ ถ่ายไปเถอะ
นี่แหละสงครามปลาที่แท้จริง ไอโฟนเราจะพังไหมเนี่ย ถ้าพังนี่จบข่าว
อ่ะอ่ะ
พังคือจบข่าวเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ไม่เคยเห็นคนบ้าคลั่งขนาดนี้เลย
อุ้ย
รองเท้าไปแล้วครับตอนนี้ จังหวะนี้รองเท้าไปแล้ว คนที่กำลังมันกับคนที่กำลังหิวโหย ฝั่งที่กำลังหิวโหยคือฝั่งปลานะครับ ฝั่งที่กำลังบ้าคลั่งก็คือฝั่งคนนะครับ หรือว่าฝั่งผมนั่นเอง เป็นคนที่ ชอบปลามาก
นี่นี่มาเอาขนมปังเลย
ผมบ้าคลั่งกับปลาปลามาก ขนมปัง ขนมปังก็ไม่รอดครับ จังหวะนี้ขนมปังไม่รอดแล้ว เอาละ โอ้ มันมัน มันแรงมากครับตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้มันแรงโอ้โหลาชิวาว่าอะไรมากครับ
ไม่ไม่อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับปอดอย่าไปจับ ลุกขึ้นมา อ่ะ
จะหมดไหมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชมสงครามปลา
ไม่เอาเดี๋ยวแม่ทำให้
เท เทเทเลย
อ่ะถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย
เทเลยแม่เทเลย แม่ เทเลย เท เทเลยครับ เทเลย เออช้อนอะไรละ
เอาเอา
เข้าสู่การเท
ไม่
ไปเลยครับ อาหารปลา อุ้ยแม่ยกให้หน่อย แม่เทให้หน่อย ไปแล้ว แม่เท เทเลย นี่แหละสงครามปลาที่แท้จริง
เล่นอีกละ
บอกเลยว่าวันนี้เปียกมาก แต่ว่าไม่เปียกขาเพราะว่าไม่ได้เอาขาจุ่มลงไปในน้ำ แต่ว่า ดูสงครามปลาที่หิวโหยนี่สิ โอ้โอ้โอ้ดู ดู โอ้ สงครามปลา สงครามปลาโอ้โอ้สงครามปลา สงครามปลาที่แท้จริง สงครามปลา
อะไร
สงครามปลาสงครามปลา สงครามปลา
อ้าวจะเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมบ้าข้างปลามาก
สงครามปลาจะเดือดมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาไปแล้วสงครามปลาน้ำนี้ ดู ปลากระเด็นเลยพี่เกียรไหม
สงครามปลาจะมาอีกครั้งหนึ่งครับ
มาอีกครั้งหนึ่ง ปลากระเด็นเลย
ไปสงบ